มากอยู่ดอกให้โอกาสพี่ได้อาบน้ำหน่อยได้ไหมล่ะ
อาบก็อุบาทเหมือนเดิมนั่นแหละ
เออซะ
มึงเอาหน้า
สวัสดีจ้าวันนี้มาพบกับรายการ
หน้า
ครอบครัว โอ้ยเปิดรายการก่อนเร็วๆ
กูว่ามันหน้า
พูดตาม
หน้ามันหน้าสดมากเลย
พูดตาม
ไปเลยสิ
<laughs> วันนี้มาพบกับรายการ ครอบครัวอะไร
ครอบครัวมหาลัย
บอก
บอบเลยเอาตั้งมันคนละหนึ่งเดี๋ยวคัดเลือก
โอ๊ยทายไปหลวงว่าต้องมามีไล่กบ
บอมันต้องมีช่วงเปิดรายการ
ไม่ยังเกาะว่าไงนี่เสียหลังไม่ยังเกาะ
มันหน้าสดนะหน้าสดหน้ามันก็ดีแหละ
เออ เอาสิล่ะ คนมันบ่ท้ายคีไม่หยัง
เออ
แม่มันเป็นการละครไม่ใช่ว่าทาครีมอีอย่างอีควาย
หน้ามันดีดี
มึงดูรายได้มันก่อนค่ะ มันจะมาทาอะไรไม่ทาอะไรครีม
บอมันบ่ได้เมคอัพนะ
มันเป็นชายแท้
เออ
มันเป็นชายแท้
บ่เลี้ยงทาทาครีมมันทาแหละ แต่ว่าเวลามันมันออกรายการออกอย่างมันบ่ได้เมคอัพมันเป็นหน้าสดนะแต่ว่าหน้ามันดี
อืม
น่ะ
มากเลยอ่ะ
มันเป็นลูกครึ่งฝรั่งแม่
ใช่ มันเป็นพลังไม่รู้คือพลัง
เออ
ลูกฝรั่งหยังซั่นล่ะหน้าบ่ค่อยมีสิวดอก
เนาะ
เออ เบ้าหน้ามันดีมากเลย
เฮียวะ เบานะ
อีหลีเบ้าหน้ามันแบบ มันแบบมัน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 ผสมแบบว่า
อืม มันไม่ควรที่จะไปอยู่ตรงนั้นหรอ
มันบ่ได้มาทาเมคอัพ ใช่ใช่ใช่เออ
มันควรที่จะไปเป็นดาราอะไรอย่างเงี้ยหรอ
เออ เหมือนที่ว่าเวลามันไปหาปูหาปลามันก็บ่ได้ใส่หมวกใส่หยังมันก็
ผู้ใดมัน เออ
ตีนเปิ่มมาเริ่มเปิ่มเปมไปทั่วไปทีบนะ
ผู้ใดมันคิดประโยคเบาหนาวะเบาไหม
เออ
เบา
เออ แล้วเบ้ามันมาจากอะไรวะ
เบาของหนาเบาเบามา
เบ้า
เออ
จากอันนั้นหรือเปล่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเบ้าไหมที่ว่าเขาเออเอาไว้รอไว้จั่งซี้แหมเออแม่พิมพ์จั่งซี้นะ
แม่พิมพ์เหรอ เป็นแม่พิมพ์เหรอ เอออาจจะ จะเป็นแม่พิมพ์ของหน้า
แต่ภาษาอีสานบ่
บ่แม่นบ่แม่นภาษาอีสานคำว่าเบาอ่ะเป็นเบ้า
แม่นบ่เบ้า เหรอ เอาเราก็เบาเบารอ
เป็น บอภาษากลางกับเป็นเบ้า เบ้า มันก็เรียกเบ้าเหมือนกันภาษา
กับเบ้าเนาะแต่คือจั่งเขามาตะเลิดล่ะเวลากูบอกเขามาตะเลิดแล้วมีแต่คนหลอกกูว่า
เบ้า เบ้านะ
แบบเป็นแบบเป็นภาษาอีสานแต่ตะเลิด
มึงมึงเตลิดเหรอ
เออตะเลิดมันเป็นภาษากลาง
เลยปะภาษากลางอ่ะ มึงอย่าเลยได้ปะอย่างงี้
เพลงของเพลงของเป๊กวงซิลก็ยังตะเลิดเลย
อหย่าง
มันก็มีเป็นบางคำเสลิด
เตลิดนี้ใช้ในบริบทอะไร
เสลิด ใช
เห็นไหมเตลิดเปิดเปิงเนี่ยก็เป็นภาษา
่
ไม่อันนี้มันเป็นมันเป็นมัน
กลาง
ถ้าถ้าเหมือน
เป็นมันเป็นความหมายโดยในอันนี้
คุณขับรถ คุณขับรถเสลิดไป ลิดไปเลิดไปเลยไปแล้วจังซี่มัน
ไม่ใช่ อันนี้มันเป็นความหมายโดยในคำว่าเตลิดเปิดเปิงมันเป็นความหมายโดยในหมายหมายความว่าแบบว่า
เลิด
จิตใจมันแบบว่า
มันแบบ
ฟุ้งซ่านมันแบบ
มันไปไกลแล้วจังซี่นะ
เออแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นความหมายโดยตรง ถ้าคำว่าเตลิด ก็คือภาษาอีสาน แต่ว่าถ้าเป็นภาษากลางคือเธอขับรถเลยนะอะไรอย่างนี้
ใช่
ตะเลิดอะ
เออ
กับมันเลย
เลย
มันเลยไปแล้ว เออเธอขับเลยไปอ่ะ
มันอุ้ยตกใจฉันตกใจจนเตลิดหัวใจเตลิดเปิดเปิงไปแล้วเออประมาณนี้มันเป็น
เฮ้อันนี้มันเป็นความหมายโดยใน ความหมายโดยใน ภาษากลางเขาจะใช้ในความหมายโดยใน
เออมันเป็นคำแบบ คำที่ว่าบ่ได้คำว่าแค่เตลิดคำเดียวมันต้องมีคำช่วยต่อท้ายอีก
มันตะเลิด
อืม
เออ
มันเป็นความหมายโดยใน
มันตะเลิดแล้วนะ
เมื่อใดหมอจะโทรมาวะเนี่ย บอกกลัวจะโทรมา บอกบอกจะทำไอ้นั่นไง อ่า ขอบฟันที่ฟันที่มันแตกอะจังไง
อ๋อ กะไปพาฟันคุดอยู่นี่
แตกไปครึ่งซี่เลยอะ
อ๋อเอออีดอกกัดเม็ดอัน
เมียนบักทัน
บักทัน
บักทันนั่นล่ะ
คือเฮ็ดอันนั้นใหม่อยู่คือเฮ็ดแขวใหม่อยู่
อีกแล้ว
คือไปถอน
แม่บ่เหลืออีแม่จะบ่เหลือทานเขียวไว้เฮ็ดหรอ
ไม่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยแกเคยถอนออกน่ะเนี่ย
แม่อัดวิดีโออยู่นะเนี่ย
แม่ถอนออกอะมันจะบ่เหลือแล้วเด้
ฮะ
ถ้าแม่ถอนออกมันจะไม่เหลือแล้วนะ
มันถอนออกแล้วก็ใส่ฟันปลอมใหม่แม่น้อง
เออ
ไปจัดฟันเถอะ
โอ้ยอย่าไปจัดต่อเถ่าปานนี้แล้วสิไม่จัดอีหยัง
มันจัดบ่ได้แล้ว
หมอบอกว่าพักก่อน หมอบอกว่าพัก
เฮ็ดดังก่อนจัดแขวหรือเฮ็ดแขวก่อนจัดดังดีวะ
เฮ็ดแขกก่อนจัดดังผู้ดังมันก็ใช้เวลาพักฟื้นอยู่นะ กว่าจะรัดตัวรัดแตด
เออ
สามเดือนพุนละ
แต่ขันจัดแขวก็ไปสมัครแอร์บ่ได้เลยเดะ
ก็ เอ้าถ้าสมัครแล้วไปจัดแขวได้ปะล่ะ
บ่ได้หามใส่เหล็กเวลาเฮ็ดงาน
เดี๋ยวกูจะเปิดอันนี้ให้เบิ่ง Start Broadcast
เออ
เปิดอันเอียงก็ว่าลักกี้
จอ
ลักกี้เพื่อนหมา
คือว่าหยกกับลักกี้เนี่ยจะอยู่ข้างบ้านกัน แล้วทีนี้แม่กับพ่อก็จะเอามาเล่นเล่นกันตลอดเออหมายถึงว่าเอามาเล่นด้วยกันแล้วมันเป็นกระเทยด้วยกันสองคน
เออ
แล้วลักกี้มันจะเป็นมักใหญ่ไฟสูงชีวิตน่ะอืมแต่
เฮ้ยเลยกูบอกแล้ว
นักแฟน
เดี๋ยวก่อนนะ มักใหญ่ไปสวยไหมชีวิตเลือกไม่ได้เห็นไหม
เออ
เออ ชีวิตเลือกไม่ได้แล้วต้องจนตอกแล้ว เท่านั้นต้องหาทางรอดให้ตัวเองนี่เห็นไหม
คล้ายๆว่าคือ
ก็เลยกลายเป็นมันไงไฟสูง
นี่นี่เห็นบอ นี่มันเป็นเคล็ดลับความสำเร็จนะแม่ นี่
ชีวิตต้องจนต่อก่อน
เออ ชีวิตต้องจนตอกเท่านั้น
คล้ายๆว่าตอนเด็กเราจะเป็นชอบเป็นนักธุรกิจกัน
นั่นนั่น
คืออีลักกี้กับว่าเออเฮ้ยเธอปิดเทอมเราขายไก่ป๊อปกันไหมมันชอบแนว gadget ชอบอุปกรณ์อืมเราขายไก่ป๊อปกันไหม
เออ
คือก็รวมเงินกันได้สามร้อยก็เลยเดินรวมเงินกันสามร้อยจะขายป๊อปนักธุรกิจอายุน้อยร้อยล้านอันหัวแถว หัวแถวนี้กับทันเดอร์
จริง
บอกเลยว่าคือพากันไปซื้อร้านทุกอย่างยี่สิบเป็นร้านอุปกรณ์
เออ
คือว่าลักกี้เราจะไปซื้อของกันใช่ไหมบ้านฉันก็มีพวกสแตนเลสพวก Tupperware พวกอะไรฉันไม่ได้ไปซื้อไม่ร้านเราต้องเป๊ะ คือเวลาไปตั้งร้านต้องเอี่ยมต้องสวยสง่า
แต่ถึงเขาอยู่สามร้อย
สามร้อยไปซื้อสิปั๊บทางไงสามซื้อของใหม่หมดทุกสิ่งอย่างไม่จากจากที่คีบก็ต้องใหม่ต้องสวยไอ้ Tupperware ไอ้ที่วางอะไรต้องสวยต้องมีต้องมีหม้อต้องมีที่น้ำมันต้องมีอะไรว่าเสร็จปุ๊บคือไม่มีเงินซื้อไก่ ไม่ได้ขายจบปิดอายุธุรกิจอายุน้อยร้อยล้าน day one เจ๊งเจ๊งตั้งแต่ day one อายุน้อยร้อยล้านเจ๊งเสร็จปั๊บถึงที่ว่า
บ่มีสื่อไกล
ทำไงจิกกี้เงินเราสามร้อยเราเราเงินเออแม่ง
เออ
แม่งกูอุตส่าห์ลงทุนไปร้อยห้าสิบตอนเด็กกูไม่ได้มีเงินเยอะ
อ่า เออ
ทำไงเราจะได้เงินคืนสักนิดสักหน่อยทำไง เอาไปร้านขายของเก่าไหม
แต่คุณซื้อ
ร้อยห้าสิบคนละยี่สิบห้าบาท
เออ
แน่นี่คือลักกี้มิราสิริสุนทรเวชแล้วลักกี้เนี่ยจะเป็นคนยังไงรู้ไหมอีลักกี้ พอพอเริ่มโตมา อายุเท่ามาเดี่ยวเนาะประมาณยี่สิบอยากเป็นเจ้าแม่เงินกู้
คุย
พอเห็นว่าอะไรรู้ไหม
หัวแถวไม่เคยล้มเลิกอยู่แล้ว
ได้ด่าคนค่ะ
อ้าว
ไลฟ์สดด่าคนอีนี่ไม่มีเงินไปบุกบ้านไม่ได้อยากรวย
ไม่ได้อยากรวย ไม่ได้อยาก
แต่ไม่มีทุนทำไง ไปกู้ร้อยละยี่สิบมาปล่อยเงินกู้ ความเสี่ยง ความเสี่ยงการลงทุนมันมีความเสี่ยง
อืม
นี่ลักกี้โคตรตำนานอ่ะ
การลงทุนเกิด ธุรกิจหัวรันรันรันหัวธุรกิจ
เออเออ
กูอยากจะไม่เงินกู้เพราะกูอยากเชิด กูเดินไปเนี่ย กู้เงินกูหมด
เออ
กูไม่มีเงินทุนกูทำไง ไปกู้เงินหมวกกันน็อก
ไปกู้เขา เออแล้วเป็นไงไปได้
มา เจ๊งพี่นาฏต้องจ่ายต้องต้องจ่ายวันเขาวันละสามพันน่ะหมวกกันน็อกหาจากไหน คือเจ๊งกระจายหมดอีลักกี้เจ๊งจะจะฆ่าตัวตุย
เลย
จะฆ่าตัวตุย เออกำลังจะขึ้นไปโดด
มันต้องหาเปิดออก อืม
กำลังจะขึ้นไปโดด ชั้นสามอ้าว ชั้นสามกูไม่ตุยหรอก ก็เลยไม่โดดพอทุกอย่างล้มหมด
เออ
เธอ มึงไปกู้เงินมาร้อยละยี่สิบอ่ะ อีกคนหนึ่งโกงมึง มึงจบแล้วเข้าใจไหมแล้วมึงไปเอาเขาดอกร้อยยี่ห้าเพื่อเอาห้าเปอร์เซ็นจากมึงคิดได้ไงวะเอาอัศจรรย์นะ
อืม อืม เออ
กูอาจจะเป็นหัวแถวก็ได้
อืม
สิแบบไม่กูไม่ยอมแพ้เดี๋ยวยืมเงินหมื่นนึง
อืม
ยืมทุกคนมาสี่หมื่น
อืม
ค่าตั๋วเครื่องบินสามหมื่นห้าขาไปค่ะกับ I love I love you bye
เออ
เก็บเงินได้แสนหนึ่ง
โอ้ย
อ้าว เก็บเงินได้แสนหนึ่งเริ่มละเริ่มโอ๊ย
อืม ตัวแม่อีกแล้ว
โอ๊ย
หัวแถวเรือเบื่อ
กูจะเปิด กูได้เงินแสนหนึ่งละ
อืม
กูทำนี่เลย ที่ใครไม่เคยทำ
เออ
กูจะเป็นอันดับหนึ่งหัวแถวกูได้ที่กอบกูอยู่ดูไบเมืองเมืองอิสลามใช่ไหม
เออ
หมูกระทะ กูเปิดหมูกระทะลักกี้
ไปขายหมูกระทะอยู่เมืองดูไบ
กูเปิดเลยค่ะ
จริงไหมเนี่ย
ถูกต้องลักกี้
มึงว่าจริงปะล่ะ อ่ะเดี๋ยวก่อนกูจะตอบก่อนมึงว่าจริงไหม มึงว่าเรื่องนี้อีไม่เดี๋ยวเล่าจริงไหม
ตัวไม่จริงอีเหี้ยกูจะไปเปิด ร้านหมูกระทะที่นั่นได้ยังไง
มึงฟังก่อนแล้วมึงจะคิดว่ามันจะสมเหตุสมผลอยู่ฟังก่อน
ราณีหมูกระทะกูเปิดบุฟเฟ่ต์เลย มีส้มตำมีบุมีมีบุฟเฟ่ต์หมูกระทะ มีกุ้งอ่ะมีกุ้ง มีเป็นยำมีก๋วยเตี๋ยว บุฟเฟ่ต์มีก๋วยเตี๋ยว มี มียำทุกออเดอร์มึงมาเลย กูจัดโปรโมชั่นกูเก่งกูแอลทุกออเดอร์มึงมา กินร้านกูแจกลาบูบู
เจอแล้วบูบู
เราผู้หญิงเร็ว
ของจริง กูถามว่า มึงคิดยังไงกับการเจ๊งกับการที่ว่า
เออ
มึงทำธุรกิจแบบไหนกูอยากมึงก็รอดูกูแล้วกัน
เออเออรอดูแล้วกันหัวแถว
รอดูกูแล้วกันเดี๋ยวกูไม่พูดเยอะอ่ะกูไม่มึงไม่ต้องพูดกูรอดู
เออ เออ
รอดูปุ๊บเสร็จปั๊บมาถึงดูไบขายเป็นหมูกระทะมาถึงดูไบบุฟเฟ่ต์ยี่สิบสี่ชั่วโมง
เออ
โดนตรวจ
ตำรวจลง
โดนตรวจอืมเสร็จปั๊บโดนตรวจเสร็จปุ๊บผิดอ้าวเสือกไม่ผิดทำธุรกิจนี้ต่อเพราะมันเอาแบบว่าเด็กที่คือมันเหมือนดูไบมันสามารถทำใบที่ว่าเราเปิดแบบ
เออ เปลี่ยนผ่านได้แบบ
หมายถึงว่า ถ้าเราทำเป็นธุรกิจโรงแรมอ้าวเสือกไม่ผิด
โอเคนี่แหละกูดูอะไรก็ดูกันไป
เปิด แต่แต่มันอะคล้ายๆว่า เวลาจะฝาก
ไปกูดู
แม่ bye bye ก่อนแม่ bye bye ก่อน
บาย
ธนาคารให้มัน
บ๊ายบาย
นายนะ
เออ
ไปละ
เข้าบัญชีคือมันไม่สามารถเอาเข้าบัญชีเองได้
เขาต้องใช้บัญชีเขา
ใช่เฮ้ยกูเก็บ
มึงฟังตอนจบเหี้ยโคตรพีค
ก้อนหนึ่งแล้ววะ
คือจดตลอดบัญชี
เออ
อืมกูรวยกูเก็บเงินสดได้ตุ่มหนึ่งตุ่มเท่าเนี้ยพอกี่ล้านถึงเท่านี้
เออ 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 เออ
กลับบ้านละ
เออ หัวแถวแล้วแหละกลับไทยปุ๊บเดินชอดเลยเอา
หาย อีนั่นหาย อีฝานอีกี้นั่งรออยู่บ้านเมื่อไหร่เงินจะได้เข้าบัญชีที่บ้านมา
สัส
หาย
อ๋อไม่คือระหว่างคือก่อนจะกลับก่อนจะกลับจะเอาไปฝาก
ใช่แล้ว
คือถึงไทยปุ๊บเงินเข้าบัญชีปั๊บเด้งกันทันที
ใช่ มันขับไปเลย ออกออกซาอุดีออกไม่นายหน้าโกงมัน แล้วมันพูดภาษาอังกฤษไม่ก็ได้ Where you go now now you go you ไปไหน you go you ไปไหนปุ๊บอีลักกี้ไม่เหลืออะไรแล้ว
เขาเข้าใจว่ายูโกเท่าไหร่อยากรู้
ประมาณสามสี่ล้าน
โอ้ my god
โอ้ย
ลูกค่าเงินเนาะคะขายบุฟเฟ่ต์นะคะ
อ๋อแล้วมันเป็นค่าเงินดูไบเนาะ
เสร็จ ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ แล้วทีนี้
แสดงว่าหนึ่งคือขายดี เพราะคนไทยอาจจะไปอุดหนุนอะไรอย่างงี้เนาะ
ถูกต้องค่ะ เสร็จปั๊บขายดีเสร็จลักกี้เอาไง เหลือเงินก้อนหนึ่งก้อนที่แบบ
สุดท้ายแล้ว
ก้อนเนี้ยที่จะเอาไว้แบบ เดินทางบินกลับไทย
เออ
กลับบ้านดีกว่า
อืมอีกแล้วนะครับ
ไฟสาบานกูพูดเรื่องจริง วินลักกี้กูเก็บไม่ได้กูจะกลับบ้านปึ้งเพิ่งซื้อของเข้ามาในกล่องแบบปึ้งแก๊สระเบิด เพราะว่ามันเป็นแก๊สเหมือนคอนโดที่แบบไหลอะแล้วแก๊สระเบิดเข้ามาอีลักกี้ยืนยืนอยู่หน้าอยู่หน้าตัวเองเฮ้ย ไงดีล่ะชีวิต
ที่ดูไบ
อาชีนี้ดูไปเงินกูอยู่ในนั้นเงินสด
เพราะว่าเงินสด
แล้วห้องมันตุ๊บเงินปังมันตกเงินเงินปิววันน่ะ ตกมาใส่ตีนมันหนึ่งพัน
สัตว์
กูไม่ยอม
อ้าย
มึงไม่ควรได้ชื่อว่าลักกี้อ่ะ
ไปตั้ง
มันดวงอาจจะไม่ถูกกับดูไบแล้ว
กูกลับมาไทยก่อนดีกว่าอ่ะกูมีเงิน
เออ เออ
กูมีเงินคืออ่ะสามหมื่นกูเหลือสามหมื่นได้แล้วกูกลับมาที่นี่
เออ
โอเค เอาไงดีวะ มาตั้งหลักที่ไทย เดี๋ยวบินพรุ่งนี้ มาตั้งหลักที่ไทยสองวันนะ
เออ
เดี๋ยวบินพรุ่งนี้ เดี๋ยวฉันบินพรุ่งนี้เลย
เออเตรียมพร้อมอ่ะ
ตีสี่บิน ตกเครื่อง
สัตว์เหี้ย
กูพูดเรื่องจริง
ไม่แล้วคือเงินก้อนสุดท้ายแล้ว
มันก็ใช้ตกเครื่องทำไงดีเนี่ยบอกไอโฟนไปจำนำดีกว่าเอาไอโฟนไปขาย
โทรศัพท์ เพื่อที่จะไปบิน
บิน
แล้วได้บินไหม
ดูไบ ได้บิน เป็นยังไงบ้างมึง
เออ
ที่สามโอเคไหมชีวิตมึงดูหนักเนาะ
เออ เป็นเป็นราชินีซาอุละ
กว่าจะ กว่าจะได้เป็นหัวแถวหนักจะเอายังไง
เออ เออ
โอ้ย ก็ลำบากละมึง
แล้วดูคืออันนี้คือปัจจุบันยัง ยังยังใกล้ละ
ยังยังยังไม่ปัจจุบัน
มันไม่ได้ร้านต่อผมอีก
ร้านผมร้านต่อผม
ที่ไหนที่เราที่ดูบ่อย
ที่ดูไบก็กลับไป ไม่เสียปั๊บกลับไปดูไบดีกว่า
ก็ได้เงินแล้ว
คือจะไปร้านทำร้านตัดผม ต่อผม กลับไปดูไบ
เหี้ยแต่ละแนวที่มันเฮ็ดอ่ะ
ทำร้านตัดผม ก็เลยเริ่มเป็นถึงทุกวันนี้ ก็เลยเออเริ่มนะแล้วกูก็รอรอดูเหตุการณ์ตลอดเวลาอยู่ว่าเพื่อนจะเป็นยังไงตอนนี้กลับมาเป็นประกงปรากฏช่างมันเถอะไม่ต้องไปเล่าถึงมัน
ไม่
บอกเลยว่า
แล้วชีวิตเขาทั้งชีวิตแล้วเนี่ย
สัตว์
นั่นแหละช่างมันเถอะน่าสงสารมันชีวิตมัน
คือ
ผ่านอะไรมาเยอะอืม
ร้อยอาชีพ
ร้อยอาชีพคือ
แล้วมันดวงเป็นอะไรคือได้เงินล้านแต่ไม่ได้ใช้ตลอด
ไม่ได้ใช้ฮัลโหล I'm rich ค่ะ
I'm rich มาก
I'm rich บอกเลยว่า อายุน้อยร้อยล้านยัง อาจจะ
สัตว์
นะ
เป็นชีวิตคนอุบาทอ่ะไอ้เหี้ย
มึงไม่ควรซื้อว่าลักกี้อ่ะ
เออ มึงไม่ควรชื่อว่าลักกี้อ่ะ
อืม
มึง
มึงไม่ควรซื้อว่าลักกี้มึงควรซื้อว่า
อีหยัง
มึงควรซื้อว่า unfortunately
เออ มึงควรชื่อว่ามิสฟอร์จูนอ่ะอีเหี้ย
อืม
ไม่มีโชค ไม่มีลาภไม่มีหี มีแต่อะไรเลย มีแต่อีหยังกับบ่รู้อีเหี้ยว่าถ้าเป็นกูกูคงสิตายฮาไปแล้วล่ะคันสิคันสิมันขนาดนั้นอ่ะ
มึงเข้าใจคำว่ากระเทยไหมล่ะ กระเทยมันเหมือนกระเทยมันมองโลกแบบว่า
กูจะสู้
เออกระเทยมันเป็นนักสู้กระเทยมันไม่ยอมหรอกศักดิ์ศรีมันค้ำคอ
เหี้ย โลกสู้มากกูสู้กลับ เออ
แต่ฉันเป็นชะนีนี้อุ้ยเครียดนอนร้องไห้แล้ว นอนร้องไห้ไปละ
จริงเป็นสนินี่น้อยขันมือใดสิเป็นเม้นนี่เออ
เออ เป็นชะนีนี้นอนร้องไห้ไปแล้วจ้า
ตาย